สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับห่างหายการรีวิวนำเสนอรถสวยๆเข้ามาสักพักแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ Toyota นะครับ FORTUNER คันนี้ 3.0 V ตัวนี้เป็น VN Turbo หรือว่าเป็นหน้ายักษ์ไฟหยักแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็น FORTUNER แชมป์นะครับเพราะว่าคันนี้ปี 2011 11 ปลายปีก็เป็นแชมป์กันแล้วนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือได้แรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ VN Turbo 163 แรงม้าประมาณนี้นะครับก็ถือว่าคันนี้สวยเดิมนะ คือรถที่ได้มาหลังๆมาเนี่ยผมต้องบอกว่าผมได้จากบ้านลูกค้ามาสวยทุกคันเลยนะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งในคันที่สวยพร้อมจัดทรงแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะยาง BF Goodrich All Terrain สวยเลยนะครับ มันจะติดขอบนิดนึงนะครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมต้องไปยก 2 นิ้ว แต่ผมมองว่าถ้ายก 2 นิ้วแล้วรถมันขับไม่สนุก แล้วมันไม่สวยด้วยนะครับ บางทีก็อาจจะแล้วแต่คนชอบ ถ้าบางคนก็ชอบสูงๆก็แล้วแต่ แต่ผมมองว่าอย่างเงี้ยสวยนะครับ เข้าทรงเข้ารูปดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไปติดครอบ กระจกมองข้างเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ มันจะเข้ากับตัวรถสีดำติดฟิล์มมืดยิ่งสวยเลยนะครับ มีกันสาดประตูมาให้ มี rack หลังคาของ Carryboy นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้สวยมากอ่ะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะครับ มาช่วงเย็นๆนิดนึงก็อาจจะมีแดดมีอะไรให้เห็นบ้างนะครับ อันนี้พาดูรอบคัน พยายามพาดูรอบคันกันหน่อยนะครับ ให้ดูว่าคันนี้เนี่ยครับ ไม่มีตำหนินะ สวยเดิมแน่นอนนะครับ ผมว่าด้วยความที่ FORTUNER เองนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกขนาดใหญ่เป็นบานเรียกได้ว่า โค้งรับด้านหลังมาเลย แล้วติดฟิล์มดำอย่างเงี้ยมันดูสวยนะครับ ด้านหลังก็มีติด Kevlar มาให้นิดหน่อยนะฮะมีนิดนึงแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ ติดกล้องมาให้เพิ่มเติมนะ แต่ว่าไม่ใช่กล้องจอนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่ติดตั้งพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าจอนะ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอเคด้านหลังนะครับ ก็สไตล์ FORTUNER นะครับพับเบาะขึ้นแหละ แต่ตอนนี้ผมเอาเบาะลงให้ดูว่าเนี่ย กำมะหยี่ยังสวยอยู่นะครับ พลาสติกด้านหลังสวยงามพรมเดี๋ยวให้ดูพรมเลยนะครับ นี่ พรมสวยมากนะครับ ไม่มีรอยไม่มีคราบ อะไรต่างๆนะครับ แผงประตูนี่สวยงามนะครับพลาสติกเวลาดูรถเนี่ยเวลาเราดูรถเนี่ยฮะหัวน็อตอะไรพวกเนี้ยคือดูอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเจ้าของเดิมคือดูแลดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าดูแลไม่ดีพวกนี้จะเป็นรอยแล้วก็เปื้อนบ้าง แล้วก็คือพลาสติกเป็นรอยอ่ะมันไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ เครื่องมือแม่แรงยังอยู่ครบนะครับ นี่ยังอยู่ในซองมียางรัดครบเรียบร้อยนะฮะถือว่าสมบูรณ์นะฮะมี power outlet อยู่ตรงนี้นะฮะสวยงามครับนี่ด้านหลังมองทะลุไปตอนนี้แน่นอนถ้าเป็นตัวไฟหยักนะครับ ก็จะเป็นแอร์ราวแอร์บนหลังคาแล้วนะครับแอร์3ตอนเอาง่ายๆก็มีจอนะ แต่จอ 2 จอเนี่ยเจ้าของเดิมน่าจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อไว้ผมลองเปิดแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็ไม่เป็นไรมีจอก็ใช้แค่ด้านหน้าก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ ไปดูด้านในกันไปดูด้านใน นะครับภายในก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละนะครับเบาะนะครับท่านผู้ชมดูไปพร้อมกันนะครับเบาะไม่แตกไม่ลอกนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะเพราะว่าเบาะฝั่งนี้แน่นอนแหละอันนี้น่าจะเคยเปลี่ยนชิ้นมาแล้วนะครับดูหนังที่ใช้ก็น่าจะเคยเปลี่ยนมาแต่ให้ดูว่าไม่แตกนะครับพลาสติกยังสวยนะเนี่ยปีกเบาะอะไรสวยงามพวงมาลัยนี่หุ้มมาใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มใหม่เพราะว่าสีเขาจะดู อ่อนกว่านิดหน่อยแต่ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับคอนโซลอะไรต่างๆสวยงามเป็นออโต้ 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อ full time นะตัวนี้ นี่นะครับอยากให้ท่านผู้ชมดูรายละเอียดของตัวรถไปด้วยกันเลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทเลยนะครับ กุญแจมี2ดอกนะครับกุญแจมีให้2ดอก โอเค นี่ฮะดูเลขไมล์หน่อยครับเจมส์ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 192,000 กิโลนะครับ192,000 กิโลก็ถือว่าใช้ไม่น้อยไม่เยอะเพราะว่ารถ10กว่าปีใช้190,000ไม่ถึง200,000เอาง่ายๆก็ยังโอเคอยู่มี preamp ติดเครื่องเสียงมานะคันนี้มีเครื่องเสียงมาให้นิดหน่อยนิดหน่อยต้องบอกว่าไม่ได้เยอะมากจอเปลี่ยนเป็นของ Sony นะครับใช้ เล่นแผ่นอะไรได้นะครับยังไม่ Android ยังไม่ใช่ Android นะครับถ้าจะติดตั้งเพิ่มเติมก็ไม่ใช่ปัญหาที่บอกเมื่อสักครู่ว่าด้านหลังมีกล้องนะครับคือมันไม่ได้มาขึ้นตรงนี้ มันมาอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วมันก็จะมีจอภาพก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยไปนะอันนี้มีแดดนิดนึงมันก็เลยสว่างหน่อยนะครับแต่นี้ก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์อะไรต่างๆให้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ผมชอบนะดูคอนโซลครับ เนี่ยคอนโซลกลาง เนี่ยต่างๆถือว่าดูดีมากคันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับพาไปดูห้องเครื่องว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ แผงประตูสวยมากนะครับ สวยๆคลีนๆอย่างนี้เลยแล้วจัดทรงให้สวยเลยคันนี้นะ อ่ะให้ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นะครับห้องเครื่องก็อย่างที่เคยๆครับก็คือเดิมๆสวยๆนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับมีคำว่าโตโยต้าอยู่นะครับเบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบนะครับ นี่ฮะ ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่แกะนะครับ นะไม่แกะนะครับ แก้มข้างอะไรต่างๆยังอยู่ตำแหน่งเดิมครบนะครับมีฟิวส์เครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับเดินสายไฟเมนมาให้ นะ ครอบเครื่องอินเตอร์คูลเลอร์สวยๆครับหม้อน้ำหม้อพักน้ำนี่ยังใสอยู่นะครับยังไม่เหลืองมากคืออาการประจำรุ่นเขาคือมันจะเหลืองนะครับก็ยังดูดีนะครับยังดูดี ปั๊มกระปุก power อะไรต่างๆสวยงามไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้คันหน้าเดิมครับคันหน้าเดิมนะครับเลขคันหน้าอะไรต่างๆยังอยู่ เดิมหมดนะครับนี่คือให้ดูรายละเอียดของตัวรถนะครับท่านจะได้ประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ Toyota FORTUNER 3.0V คันนี้นะครับขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะฮะปี 2011 แท้นะเดี๋ยวมาดูเพจหน่อยมาดูเพจหน่อย นี่เพจฮะ ก็โตโยต้าเขาอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับรีเวทอะไรต่างๆเดิมนะครับ 1KD นะครับเครื่อง 3,000 แล้วก็เนี่ยปี 2011 เห็นไหมนะครับก็จะเห็นด้านล่างว่าปี 2011 แท้นะครับโฉมสุดท้ายโฉมสุดท้าย ถือว่าปรับปรุงมาได้อย่างเรียบร้อยนะครับป้ายอุบลตั้งแต่เกิดคันนี้สวยงามนะครับใครที่มองหารถ ไว้ทั้งแคมปิ้งแล้วก็เป็นรถครอบครัวนะครับใช้เดินทางต่างๆ ในช่วงนี้ก็ถือว่ารถครอบครัวกำลังมานะครับคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเดี๋ยวบอกราคากันก่อนนะครับราคา 599,000 บาทนะครับ 599,000 บาท ใครที่มองหารถที่ไม่งบไม่เกิน 600,000 บาทนะครับถ้าจะไปแชมป์ทุกวันนี้ก็ขยับขึ้นไปที่ 600,000 กว่าแล้วนะครับเพอๆแชมป์เนี่ยไปเบียดเบียดกับตัว FORTUNER โฉมใหม่นะครับคันนี้ก็เป็น ตัวเลือกหนึ่งนะครับที่อยู่ในราคา 599,000 บาท ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 0984414994 นะครับ 0984414994 เป็นต่อออโต้ วันนี้ลาไปก่อน มีรถอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมพามาชมอีกทีวันนี้ สวัสดีครับ